ทุกคนมาต่อกันเลย คือเมื่อกี้เราไปดูคลิปพี่นนนี่มานะคะ ก็คือ 5 อันดับสกุชชี่ที่ไม่ชอบนะคะ แล้วเราดูจบคลิปเขาก็บอกว่า ดู ถ้าทุกคนดูคลิปนี้ต้องทำหรือไม่ทำก็ได้แต่เราจะทำนะคะ 5 อันดับสกุชชี่ไม่ชอบนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า อันดับที่ 5 นะคะ ก็จะเป็น ขวดนมนะคะ ของปลอมนะคะ ของปลอม น่ารักมากน่าเจอ เราไม่ชอบมันที่เพราะว่ามันแบบอย่างเงี้ยไม่รู้นะคะ อันดับที่ 4 นะคะ ก็จะเป็น แพนด้าบันนะคะเอ้ยไม่ใช่แพนด้าแพนด้านะแพนด้าด้วย เป็นแพนด้ามาการอนนะคะ น่ารักมาก แพนด้ามาการอน นี่จะโล นะคะ อันดับที่ 3 นะคะ ก็จะเป็น แฮมเบอร์เกอร์นะคะ มีใส่อะไรก็ไม่รู้นะคะ อันดับที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นสกุชชี่ อุนจินะคะ อันดับที่ 1 ก็จะเป็นตัวนี้เลย ฟลาเวอร์นะคะ Hello Kitty คือเราตัดต่อไม่เป็นแล้วแค่ได้แค่อยู่ stop นะคะ เนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ไปแล้วนะคะในช่วงโอปอเล่นแท็กนะคะ บ๊ายบาย